แฟนช่องทุกคนนะคะมื้อนี้นนทิยามาตามน้าเขียวลูกสาวแม่ตุถึงบ้านบ้านเพิ่นอยู่นานะคะ ตามถึงบ้านตามถึงนาเลยนะคะ เพิ่นฝันดีนะคะฝันได้เลขเป็นโตนะคะ เพิ่นอยากให้นนทิยามาเป็นสะพานบุญให้นะคะ เพิ่นปลูกบ้านยังบ่ทันได้เสร็จนะคะ เพิ่นบอกว่าฝันว่าปู่ชีปะขาวมาให้เลขสามโตทั้งสองโตนะคะ ก็เลยอยากให้นนทิยาเป็นสะพานบุญให้เพราะว่า เอฟ ซี ทางช่องเฮามีแต่คนดีมีน้ำใจเพื่อโชคดีแล้วก็แบ่งปันมาซอยน้าเขียวเนี่ยเด้อค่ะงวดนี้เพิ่นให้มาแล้วทั้งสามโตสองโต เอาไปเสี่ยงเบิ่งฟ้านว่าคนบ้านขนเงินเข้าบ้านนะคะ ได้เงินหลายขนเข้าบ้านเต็มเลยเลขที่ให้ทั้งสองโตสามโตปู่ชีปะขาวมาให้เป็นโตใดนะคะ ไปเบิ่งไปชมน้ำกันเลยค่ะ
เพิ่นสิให้เนาะ
อืม
เพิ่นสิให้มันก็ให้นั่นล่ะ
ให้มันเป็นตัวเราเตี้ยงมันเนี่ย
มื้อนี้มื้อนี้มาตามฮอดหน้าเลย
<laughs>
น้าเขียวมาอยู่หน้าสำบายดีวะค่ะ
สบายดีจ้ะ
เงียบดีเนาะ
เงียบดีฝันเทียเดียวแต่พุ่นล่ะ
อืม เอ้าว่าหันเว้าเรื่องเลขฝันแล้วบ่เดี๋ยวนี้
วันต้องงวดนี่วะครับ
อืมผู้สิให้เป็นจังซี่เด้อพี่น้องเอ
เออ้
ยบ่อ่ำบ่อึ่งเลย บ่ได้ลีลาอีหยังเลย ฝันจังไดเป็นตาได้เฮบ่งวดนี้
แล้วแต่บุญวาสนาแล้ววันนี้
จ้า อันนี้เพิ่นเป็นลูกสาวแม่ตุเด้อค่ะแม่ตุซองเบิ่งแล้วอ้วนหลายเนาะหน้าเนาะอ้วนเต็ม
อืมครับ
อ๋อ
บ้านอยู่ก็เลยบ่อยากไปรบกวนเลยว่ามาสัมภาษณ์ผู้ฝันโลดมาสัมภาษณ์ลูกสาวแม่ตุเลยบ่ต้องแวะเข้าไปหาแม่ตุแม่ตุเฮ็ดอ้วนยากจักหน่อยก็เลยมาพี่เลย
ค่ะนั่นล่ะ
พุ่นน่ะบ่ค่อยเข้าบ้านหลังพุ่น
โอ้
ลง
จอดรถไว้พุ่นย่างครึ่งกิโล
อืมเนี่ยโอ้ยย่อยอยู่คนใดก็ได้
เอ้ยไอ้น้องอันนี้ย่างเฮียแตกเฮียแตนอันแม่น้องระดากับลูกสาวเพิ่นมานำ
เออนี้ก็
บ่รู้ว่ามาเส้นนี้ได้
จ้าบอกบ่บอกว่าทางลงทางพี่เนาะ
อืม
อืม
อืม อัน กับเมื่อวันศีลล่ะ
จ้า
อันจุดธูปอิหยังไหว้เพิ่นเนาะไหว้แม่ธรณีอยู่กกโดน
จ้า
มันก็เลย แล้วเพิ่นก็มาบอกคือเก่าหั่น
อืม
ผู้เดียวกันบ่ที่เพิ่นบอกงวดนั้นเก้าหกสาม
เป๊ะ เป็นอัน
แม่นผู้นี้บ่
เป็นเป็น ผู้ทรงศีลนี่ล่ะเพราะว่าใส่ชุดขาวแต่ว่านุ่มหล่อขาว
อืม
อ
สะอาดสะอ้านเลย
อืมแต่แต่มันผู้ชายที่ห้องบอกเนี่ยเนี่ย
ืม
แม่นนั่นล่ะผู้ชาย
ผู้คนห้องบอกประจำ
ผู้ชายผู้นั้นล่ะ เพิ่นว่าอั่นฮู้โตว่านี่ว่าแต่ของอัน ถือ เลขทั้งสามตัวบนทั้งสองตัวล่างเพิ่นว่า
อ่า
เอ้า
เพิ่นว่า
คือว่าจั่งซั้น
บัดนี้เพิ่นแล้วเอาเงินใส่ถุงเป้บักใหญ่ล่ะเพิ่นเลยว่า อั่นบ่ฮู้ติว่าเจ้าของถูกเลขนี่เดี๋ยวสิเอาเงินมาให้ว่าซั่นนะ เพิ่นก็เลยว่าเอาหนูบ่ได้ซื้อเลขเด้หนูซื้อตัวใด เพิ่นได้เขียนให้เบิ่งแล้วเพิ่นก็เลยบอกนะ
อืม
ก็ซ้ำนั่นล่ะนั่นล่ะอยู่ปฏิทินน่ะแป้งพอดีเลยเขียนเขียนไว้เล้ย
อืม โอ ขออนุญาตนะครับเด้อ
แป้งไปเขียนให้เพิ่นนะ
เดี๋ยวเราผมเขียนมาให้
เออไปเขียนเอา
นะครับ
เจ็ดหกห้า
เอา
กับห้าหก
เขียนเอาอืม
มันตาดีแต่ว่า
เอาแป้งคือสิเห็นแป้ง
เลขปฏิทิน
นั่นล่ะ
เจ็ดหกห้า
เพิ่นว่านี่
เขียวน้อยเพิ่นเขียนได้เป็นที่ด้วยนะครับอย่างลืมนะพี่น้อง
นี่ล่ะสามตัวก็แม่นถือตัวนี้ล่ะมันมาสองตัวก็บ่ต้องกลับบ่ต้องหยังซื้อไปเลยซ้ำนี่ล่ะเพิ่นว่า
อืม ตัวนี้นะพี่น้องเพิ่น เพิ่นเขียนปฏิทินในทานะครับเด้อ
อ๋อเพิ่นให้ซื้อตรงๆบ่ต้องกลับ
จ้า
อืมนะครับเดี๋ยวเรา
เพิ่นบอกให้ซื้อสามตัวก็ซื้อตัวนั้นล่ะสองตัวล่างก็ซื้อตัวนั้นล่ะเพิ่นบอก
ป๊าดบอกคักปานนี้ติ ปู่ชีปะขาวองค์นี้เคยมาบอกนาเขียวจักงวดแล้วค่ะ ก่อนหน้าที่บ่เคยเอาไปให้แม่ตุลงช่อง
ก็คิด
ต้องขออนุญาตกันดอก
นี่ จักงวดแล้ว เคยฝันเห็นเพิ่นที่เพิ่นบอกถือจักงวดแล้ว
เดี๋ยวแม่นนท์บัญชี
คิดฝันเห็นเพิ่นสี่งวดแล้ว
เพิ่นจะมีแต่ยิดเนาะขออนุญาตนะครับเด้อพี่น้อง เอฟ ซี
ฮะ
สี่สี่งวด
นะครับ
สี่งวดแล้วแม่นบ่ปู่ชีปะขาวองค์น่ะอืม
จ้า จ้าที่ว่าบ่บ่ได้บอกแม่
อืม
แม่นั่นดอกผมยานมันนนเพิ่นค่าใจเพิ่นบ่เห็นนำของสิแล้วนะแม่นะ ญาตินี่แม่บ่เห็นนำนะ
ใส่เลข
นี่เด้มันเคยนี่เด้อ
โอ้นั่นน่ะ อื
เออเห็นไป
มอืมอืมเห็นแล้วแล้วเจ็ดหกห้ากับห้าหกเอ้า
นั่นล่ะคันมี
ข้างบนกับข้างล่างคือเป็นเลขตัวเดียวกัน
บ่รู้ว่าเลขตัวเดียวกันแต่ว่าเพิ่นบอกว่านี่ล่ะซื้อเอาตัวนี้ล่ะสามตัวบนกับสองตัวล่างเพิ่นว่าจั่งซี้
อืม
เลย
ของตัวบน ตัวล่าง
ก็เลยมาเสี่ยงกับเขาอยู่ดอก
อืม
เสี่ยงอันเพิ่นบอกแตะหลายมือแล้วอันบ่
บอกวันพระนั่นเลย
บัดนี้เสี่ยงแล้วฝันว่าจั่งใด
ก็ฝันว่า คันคันมันสิได้อีหลีมันสิแม่นตัวนั้นให้มาย้ำแล้วก็ย้ายมันเป็นตัวใหม่ ก็ฝันว่าได้โกยเงินโกยหยังเข้ามาในเรือนนั่นล่ะก็ได้เงินนั่นล่ะ
อื มคือว่าฝันดีแท้
ก็ได้เว้ากับอีอิดอยู่ เพิ่นเลยว่านั่นล่ะตอนนั้น อาจจะเป็นคิวของเฮาก็ได้อีอิดเลยว่าจั่งซี้
อื
ครับ
ม
เราสิว่ากันอักเอาสอง
เราจากกันสองคนเดี๋ยวโอ้อยากจะ
อื
ก็เลยว่าเอ้าคันอันนั้นว่า
ม
บอกกันมีบุญวาสนากันมันสิได้ก็ได้มันก็บ่เคลื่อนบ่หยังดอกเลยว่าจั่งซี้
คันนี้ อืม
ฝันว่าโกยเงินเข้าบ้านหลังนี้
จ้า
อันบ้านบ้านหน้าเขียวบ้านหลังนี้บ้านเลขที่
สองสี่สี่
อืม
อืมเนาะ
สองสี่สี่หมู่สามเด้เนาะที่ว่าอ่าฝันว่าหลานคลอดลูกใส่บ้านหลังนี้เด้เนาะงวดที่ผ่านมานี่
จ้า
เขียนให้แหน่เด้อจังบ่ได้ตอบคอมเมนต์เนาะน่ะรวยนะ
อืมเนาะแม่นแม่นแม่น
จ้า
เพราะว่าฝันว่าโกยเงินเขาเออเอาเลขไปเสี่ยงนี่บ้านเลขเอาไปเสี่ยงเจ็ดหกห้ากับห้าหกเลยแม่นบ่
จ้าบ่อันคือเพิ่นบอกว่าเนี่ยฮู้โตบ่นี่ว่าแต่ของเป็นคือโชคดีคักแท้ฮู้โตบ่เพิ่นก็เตรียมเงินมาให้ถุงบักใหญ่หนึ่งเลยใส่ถุงผ้าอันนี้ล่ะ
แล้ว อื ม
มา ว่าฮู้โตบ่ซั่นว่าหนูบ่ได้ซื้อเลข หนูคือสิถือเลขซั่นก็เลยว่าถือเนี่ยเพิ่นฮอดเพิ่นเลยเอาเขียนตัวไอ้บิล
อืม
เลขบ้านเนาะ
จ้ะ
มันช่วงมาในซี่เนี่ยว่า
ว่าแม่น เอฟ ซี บ่สิได้เอาเงินมาให้เนาะ
เนาะ
นั่นล่ะ
<laughs> บอกว่าไปสั่นเลย
เพราะว่า
แต่ว่าเพิ่นเพิ่นน่ะเป็นผู้ผู้มีศีลผู้ทรงศีลล่ะเบิ่งแล้วจ้ะ
ผู้ทรงศีลเป็นผู้ขี้ปะขาวเนาะเพราะว่าเพิ่น
ผู้ผาขาวนะครับเนาะ
ผู้ผ้าขาวผู้ผ้าขาว
อืม
เพิ่นผู้ชีผ้าขาวเพิ่นใส่ชุดขาวมา เพิ่นเขียนให้หรือเพิ่นบอกก่อที่แรก
เทิงเขียนเทิงเขียนให้เทิงบอกว่านี่ล่ะโตถูกตัวนี้ล่ะ
อื
อีหล่าเพิ่นว่าจั่งซี้
มเพิ่นบอกตรงๆบ่ต้องกลับแม่นบ่
จ้าเพิ่นบอกว่าบ่ต้องกลับสามตัวก็แม่นตัวนี้เด้อสองตัวล่างเพิ่นให้สามตัวบนกับสองตัวล่าง
อืม
อืมสามตัวบนกับสองตัวล่างบ่แน่เด้เนาะเลขออกสัญจรมันสิออก
ครับ
นั่นล่ะ
แปลกๆออกตัวเดียวกันทั้งบนทั้งล่างสิได้เฮเบิด
อืม
นั่นล่ะ
ประเทศไทยบ่นี่ อืมเป็นเจ็ดหกห้ากับห้าหก
จ้า
แล้วแล้วก็เอามาเสี่ยงเสี่ยงว่าฝันว่าได้ขนเงินเข้าบ้านเป็น
จ้า
อืม
บ้านเลขที่สอง
เสี่ยงว่าคันสิได้วันเถาะ
คันสิได้ให้ให้ฝันดีมันบ่น่ะเขียว
จ้าให้ฝัน
ครับผม
อธิษฐานจังซั่นมันบ่ค่ะ
ดีแม่นอธิษฐานว่าจั่งซั้น ก็ได้เว้ากันอยู่ว่าอีอิดคันเจ้าฝันว่าเจ้าอั่น ซักเสื้อผ้าให้เจ้าอธิษฐานคือกันเด้อว่าให้ได้ซักเสื้อผ้าจนเมื่อยว่าซั้นพากันเว้ากัน
อื มนะครับ
แต่ว่าเพิ่นฝันอั่นว่าซักเสื้อเพิ่นว่าเออเดี๋ยวยายก็สิเอาไปเสี่ยงคือกันว่าซั้น
อืม ฝันดีเฮ้ยเนาะ
ครับ
คันเลขสิเข้าให้ฝันดีกับฝันว่าได้ขนเงินเข้าบ้านเนาะเราก็เลยลงเลขบ้านเพิ่มเติม
จ้า
อืมครับ
ตื่นขึ้นมาก็เลยกดเอาในแอปเป๋าตังเลยแหล้วหาซื้อก่อนนั้นไปหาซื้อแล้วมันบ่มีบัดนี้เลยได้กดเอาในแอปเป๋าตังกับไอ้อิด
เฉยๆนะคะ อืม
ก็เลยได้เยอะ
บ่บ่
ได้อยู่
บ่ทันบอกแม่ตู้แม่นบ่
แม่แม่อั่นเขียนให้เพิ่น
อืมเขียนให้
เขียนแต่ว่าบ่ได้บอกอิหยังเพิ่นคือเขียน
ครับ
เขียนให้เพิ่นตั้งแต่มื้อพอตื่นขึ้นมาจากวันพระยามมื้อเช้าก็ แม่หนูฝันดีเด้ก็เลยเขียน เอาใส่กับเงินฌาปนกิจไปเพิ่น
เอ่อ ปู่ชีปะขาว เคยให้สี่งวดซ้อน
จ้า
แล้วเพิ่นให้แต่ละครั้งนี่เคยผิดจักครั้งบ่ ปู่องค์นี้
อั่น ตามตามที่อั่นเพิ่นให้มาน่ะบ่ผิดแต่เจ้าของมีโชคน้อยถูกเทื่อละน้อย
โอ
อ๋อ
้ถือว่าเข้าตลอดนะครับเนาะ
เพิ่นให้ยามใดถูกทุกงวด
จ้าถูกเทื่อละ
แต่ว่า
สามสิบบาทห้าสิบบาทส่ำนี้แหม
อ๋อน้าเขียวเป็นคนซื้อน้อย
ครับ
จ้า
เป็น
บ่ได้ซื้อหลาย
แล้ว
บ่เป็นคนที่ซื้อแบบแบบบ่กลับไปกลับมาแล้วก็บ่บ่บนบ่
อืม
แต่ก่อนหน้านี้หมู่ข้อยก็บ่เคยมาสัมภาษณ์เจ้าก็ก็มีแต่เอาไปลงให้แม่ตู่เอาลงที่ว่าเก้าหกสาม
ล่าง
ผู้เดียวกันครับที่ห้องบอก
อั่น
คิดว่า เสียงเดียวกันปะ
บ่ บ่บ่บ่เสียงเดียวกันแต่ผู้นี้เห็นหน้าเห็นตาเลยเดะหนุ่ม
อืม อื ม
คนวัยกลางคนแล้วก็
อืม
ขาวสะอาดสะอ้านอวบแต่มาในชุดขาวแล้วก็ แบบผมกลมๆนะนั่นน่ะก็เลยคิดว่าเพิ่นเป็น
อื มบอกทั้งบนทั้งล่างเนาะ
เป็นผู้ทรงศีลเป็นอันนี้อยู่ คิดว่า ชุดขาวชุดขาวแล้วก็ม้วนผมแต่แต่นุ่มหล่อสะอาดสะอาด
อ่าพี่น้อง
ครับผม
สรุปเด้อค่ะนาเขียวเพิ่นบอกว่า ปู่ชีปะขาวมาให้ทั้งบนทั้งล่างเป็นเจ็ดหกห้านะคะข้างล่างก็ห้าหกเพิ่นบอกว่าบ่ต้องกลับนะคะ แล้วเพิ่นก็เอามาเสี่ยงถ้าเลขเข้าให้ฝันดีเพิ่นก็ฝันว่าได้ขนเงินเข้าบ้านนะคะ เลขบ้านเป็นสองสี่สี่หมู่สามนะคะ เป็นแนวทางหาซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลนะคะ จะซื้อง่ายจักน้อยเป็นเลขตัวเดียวกันเนาะข้างบนข้างล่าง
แม่นเนาะ เลขนี้เลขดังเลยเนี่ย
แต่ว่าคันคันข้างบนนี่คันสิตัดนี่ก็คือ
เจ็ดหก
เจ็ดหกกับเจ็ดห้าเนาะ
ครับผมเจ็ดหกเจ็ดห้าหกห้าเท่านั้น
แม่น ให้ เอฟ ซี ตัดเอาเนาะเฮ็ดจังไดให้เอฟ
จ้ะตัดตัดเอา
ซีตัดเอา
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
บ่บ่ตัดก็ได้ก็ซื้อคูณไปโลด
เดี๋ยว
จ้ะบ่ต้องตัดแต่ว่าก็แล้วแต่อั่น
หมุน อืม
ก็เพราะว่าอั่นอั่นหนูเองนั่นซื้อบ่บ่ตัดบ่หยังคันซื้อหนูก็สิซื้อจั่งซี้เลยนะ
จ้า
อีเพิ่นก็ให้อยู่ว่ามึงซื้อเลขบ่กลับบ่หยัง
อืมคันคันตัดนี่มันสิเป็นเจ็ดหก
เจ็ดหก
กับเจ็ดห้าเนาะ
เจ็ดห้า
จ้ะ
แต่ก็หกห้านะครับ
อืม
หาหกหกหานี่แหละนะครับเด้อตามนี้เราตัดให้แล้วนะครับ กันพลาดเด้อพี่น้อง เอฟ ซี นะครับ แต่ว่าไม่เขียวน้อยเพิ่นว่าตะเกา
ให้ จ้ะให้มีให้มีโชคมี
ก็ มีโชคกันเนาะ
ลาภนำกันหลายๆ
ไปทำบุญไสเพิ่นก็อธิษฐานว่าให้ เอฟ ซี โชคดีตลอดนะคะ ทั้งๆที่เฮาเพิ่งมาสัมภาษณ์เพิ่น
จ้ะ
ครับ
ครั้งนี้เป็นครั้งที่สองเนาะนารวยเนาะ
สองครับ
นะคะ
เพิ่นกับบ่แพงแล้วเพิ่นก็
เพิ่นเป็นคนใจบุญสุนทาน
อืม
เพื่อว่าให้ เอฟ ซี ได้นำกันเนาะ
แม่นหน่อยดิ
ก็เลย เลยเอฟเอาเลย
นั่นนั่นนั่น
ค่ะ
เนี่ยใน
นั่นนั่น
หน่อยเด้อค่ะคนสิ
กระเป๋าตังค์
อย่าฟ้าตังค์เลยครับ
คนสิเอ็นนี่เนาะ
จ้ะ ก็เลยแบบมันไปหาซื้อลอตเตอรี่บ่
ครับ
คนบ่
อืม
ได้แล้ว
ค่อยแพงเลยอืม
ก็เลยซื้อในเป๋าตัง
อ้าวขอบคุณนะเขียวหลายๆเด้อค่ะ
จ้ะ
ที่เอาแนวทางมาแบ่งปัน เอฟ ซี งวดนี้ก็ขอให้ เอฟ ซี โชคดีแนวทางของนาเขียวนะคะ
จ้ะ
ให้โชคให้มานให้ร่ำรวยนำกันเด้อ
สาธุ